สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามเพจ Peem Coffee ของฝนนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่กันมาได้เข้าปีที่หกแล้วนะคะ Peem Coffee ก็เปลี่ยนระบบใหม่พัฒนาขึ้นให้ดีกว่าเดิม เพื่อให้สมาชิกนะคะมีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็พัฒนาสิ่งดีๆให้กับสมาชิกเนาะ วันนี้ค่ะฝนก็จะมาตอบคำถามนะคะ สมาชิกฝนว่าตอนแรกอะว่าจะจะไลฟ์นะคะ แต่ว่าสัญญาณเน็ตไม่ดีนะ ก็เลยทำเป็นคลิปวิดีโอนี้นะ หวังว่าจะ ได้แบ่งปันนะคะ ในการสร้างรายได้กับ Peem Coffee ให้กับสมาชิกเนาะ วันนี้ฝนก็จะมาตอบคำถามทางไหนทางนี้อ่ะคำถามสมาชิกนะคะ ว่าถามว่าสอนใช้ระบบใหม่พี่ด้วยนะคะ ทำให้เป็นงงสมาชิกซื้อกาแฟกันไป จะโอนรหัสให้เขาเนี่ย จะต้องทำยังไงกันบ้าง การยืนยันสิทธิ์นะคะ ให้สมาชิกแบบไหนอะไรยังไงอ่ะโอเคมา วันนี้นะฝนก็จะพาทุกคนมาเลยนะคะ แต่วันนี้วันนี้มาทำในเรื่องของการยืนยันสิทธิ์ก่อนนั่นเองนะคะ การยืนยันสิทธิ์หรือ ในภาษาระบบเมื่อก่อนเนี้ยจะเรียกว่ารักษา สภาพสมาชิกนั่นเอง หรือการต่ออายุสมาชิกเนาะ ประโยชน์ของการต่อสมาชิกอายุสมาชิกเนี่ยโอ้โห เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เดี๋ยวฝนจะทยอย อธิบายไปทีละประโยชน์ขั้นตอนขั้นตอนมีประโยชน์อะไรบ้างถ้าเกิดว่าเราต่ออายุสมาชิกดื่ม Peem Coffee เพียงแค่หนึ่งแพ็คนะสิบห้าซองแบบนี้เราก็สามารถมีเงินเข้ากระเป๋าทุกเดือนทุกเดือนได้แล้วนะนะคะ หลักพันหลักหมื่นเลยขึ้นไปเลยนะคะมาทีนี้วันนี้ฝนจะพาทุกคนมานะยืนยันสิทธิ์นั่นเอง เวลาสมาชิกเราสั่งซื้อกาแฟใช่ไหมคะ เราก็ต้องยืนยันสิทธิ์เพื่อที่จะรับสิทธิประโยชน์ต่างๆจากบริษัทนั่นเองนะทำยังไงนะคะทำตามนี้ได้เลยนะอันนี้ก็คือเวลาเป็นสมาชิกเนี่ยเราจะมีรหัสสมาชิกแล้วก็มีเว็บไซต์นะเว็บไซต์เนี่ยประโยชน์หลายอย่างเลยนะคะ เมื่อมีเว็บไซต์นี้แล้วนะเป๋าตุงทุกคนค่ะทุกคนคะมาทีนี้มาต่ออายุสมาชิกก็คือทุกคนจะเห็นไหมว่าอ่าเดี๋ยวฝนลองลองแคปหน้าจอนะ จะใช้ปากกานะคะ อ้าวปากกาไม่ปากกาแบตหมดนะ <laughs> ขออภัยดีนะคะ อ่าเดี๋ยวใช้แบตแป๊บนึงนะคะ ชาร์จแบตปากกาแป๊บหนึ่งนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หวังว่าจะใช้ได้นะ <laughs> มาอ่ะ อ่ะอ่ะใช้ได้แล้วนะคะ วันนี้มายืนยันสิทธิ์เมื่อสมาชิกทุกคนนะคะเข้ามาในเว็บไซต์ของมารวยด้วยกันแล้วนะ เราจะยืนยันสิทธิ์ให้มาที่ตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมลูกเต๋าอย่างเงี้ยนะ พอเสร็จปุ๊บแล้วนะคะ เรากดมาอ่ากดตรงนี้นะคะ เรียกว่า Stock Kit นั่นเอง Stock Kit นะเราก็จะเห็นเมนูต่างๆใน Stock Kit เนาะก็จะมีการแจ้งยอดเอ้ยการแจ้งยอดขึ้นตำแหน่งนะคะแจ้งรักษาสภาพนั่นก็คือการต่ออายุสมาชิกการยืนยันสิทธิ์นั่นเองแจ้งส่วนลดซื้อกาแฟ Peem Coffee ก็ได้ส่วนลดด้วยนะคะอ่ะวันนี้มา กดไปเลยแจ้งรักษาสภาพนะคะกดแจ้งรักษาสภาพเลย อ่ะ กดแจ้งรักษาสภาพนะคะทีเนี้ย พี วี เนาะเราจะต่ออายุให้ให้กับตัวเราเองนะคะก็คือ ถ้าเกิดมันจะมี ห้าสิบ พี วี นะคะกับ สองร้อยห้าสิบ พี วี ตัวนี้ก็คือว่าเวลาเราสั่งซื้อกาแฟหนึ่งแพ็คเนี่ยมันจะมีคะแนนนะคะหนึ่งแพ็คเนี่ยมีห้าสิบ คะแนนนั่นเองถ้าเกิดสองร้อยห้าสิบก็จะมี อ่าเท่าไหร่สี่ สี่คะแนนใช่ไหมสองห้าศูนย์ อ่าก็จะเหมือนกับห้าถุงซื้อกาแฟห้าถุงนั่นเองนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเป็นสมาชิกนะ เราซื้อกาแฟหนึ่งแพ็คเรากดเลยห้าสิบ พี วี นะคะ หนึ่งแพ็คนั่นเองทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเป็นตำแหน่งอ่าโมบายตำแหน่ง วี ไอ พี นะคะตำแหน่ง วี วี ไอ พี ตำแหน่ง เอส วี ไอ พี นะคะเรา กดยืนยันสิทธิ์สองร้อยห้าสิบคะแนนนั่นเองนะคะสองร้อยห้าสิบคะแนนซึ่งคะแนนเหล่านี้แหละมันจะส่งผลให้เรานะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นตามช่องทางของบริษัทตามแผนการจ่ายผลตอบแทนของบริษัทมารวยด้วยกันค่ะนะคะแผน ตอบแทนเนี่ยมีถึงเจ็ด ช่องทางรายได้เลยทีเดียวนะสมมุติว่าเราแจงนะฝนยังไม่อยากแจงนะฝนแจงไปแล้วฝนอยากจะเก็บไว้ เอาไว้แจงเดือนเดือนหน้า <laughs> นะคะเพราะว่า เวลาเราแจงเนี่ยนะแจงอายุสมาชิกเนี่ยไอ้ที่สนุกสนุกมากเลยเขาเรียกว่าโปรโปรโมชั่นคืนความสุขให้กับสมาชิกค่ะเพราะอะไรเราเนี่ยรหัสสมาชิกของเรานะสามารถเอาไปลุ้นนะคะรางวัลกับ ลอตเตอรี่ได้ด้วยนะคะของรัฐบาลได้ด้วยนะอันนี้เฉพาะในในของ Peem Coffee นะไม่เกี่ยวอะไรกับของรัฐบาลนะเพราะว่าเราอยากให้มันยุติธรรมมากที่สุดใช่ไหมเราก็ไม่รู้ว่าเออเอาแบบไหนถึงจะยุติธรรมถ้าเกิดว่าบริษัทอะตั้งแรนดอมเองก็อาจจะมีคนคิดว่าไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยยึดเอาของกองสลากเลย <laughs> ยุติธรรมดีนะคะอ่า เราจะได้จากรหัสสมาชิกนะสามารถลุ้นนะคะ เลขผลตรวจสลากของรัฐบาลได้นะ รหัสสมาชิกหนึ่งละ แล้วก็เลขออเดอร์นั่นเอง ใครที่สั่งซื้อกาแฟนะ แบบยกลังขึ้นไปนะ สามารถที่จะมาลุ้นนะคะ โปรโมชั่นคืนความสุขให้ได้ด้วยนะ โอ้โห ได้กันเยอะมากๆเลยนะ เป็นหลักหมื่นนะอะนะคะ มากกว่า ห้าหมื่น อะอะบางคนนะ ตอนนี้นะคะ สะสมแล้วนะคะ เป็นเกือบล้านเลยนะนะคะ เออ นะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะได้ลุ้นสอง หนึ่งเดือนเนี่ย สองครั้งด้วย อันนี้หนึ่งประโยชน์ละที่เราได้กันนะคะ อ่ะ อันนี้ประมาณนี้นะ ฝนจะยังไม่ต่อนะ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเดือนหน้า เดี๋ยวฝนจะมาทำให้ดู อันนี้ก็บอกให้คร่าวๆก่อนนะ เวลาต่ออายุสมาชิกนะคะ ถ้าเกิดว่าเราสั่งซื้อหนึ่งถุง เราก็ต่อกดเลขห้าสิบไปได้เลยนะ นะคะ นะแล้วก็กดตรงแจกยอดนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้า เดี๋ยวฝนพา ทุกคนมาเกี่ยวกับมาเรียนรู้นะคะ มาทราบข้อมูลข่าวสารนะคะ ในการสร้างรายได้กับ Peem Coffee เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามเพจฝนนะคะ มาจนถึงเกือบเข้าปีที่หกแล้วนะคะ ยังอยู่ด้วยกันขอบคุณมากๆเลย วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ